ไก่ตัวไก่ตัว
มาแล้วจ้ามาแล้ว ตามมาดูค่ะตามมาดู Fishing Family ได้อัดปลาแล้วค่ะ ปลาตัวแรกของ Fishing Family ในวันนี้ค่ะปลาตัวแรกค่ะปลาตัวแรก ไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
Perfect, perfect, perfect.
กราบสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านและสวัสดีท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมทางช่อง Fishing Family ของเรานะครับ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจ Fishing Family ด้วยดีตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามา Fishing Family ก็จะนำสิ่งดีๆ คลิปมันๆมาฝากทุกท่านตลอดไปค่ะสำหรับเช้าวันนี้ Fishing Family ก็จะพาทุกคนทุกท่านไปที่บ่อปลาเช่นเคย
ตามไปดูกันที่หมายยาวเลยค่ะลุย
ลุ ยมันหมา
มัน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 
ครับวันนี้มันหมาครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เราก็จะไปที่ฝายเกล็ดเงิน สนามบินขอนแก่นนะครับผม
ต้องติดตามไปเรื่อยๆ
วันนี้ก็เป็นแมตช์เบาๆครับแมตช์เบาๆพักผ่อนสบายๆครับเป็นการอุ่นเครื่องครับก่อนจะถึงแมตช์ใหญ่ วันนี้นะครับก็ขอให้หมันๆครับวันนี้ วันนี้ก็มันเป็นแมตช์แต่ว่าแข่งก็ว่าได้นะฮะแต่ว่าไม่แข่งก็ <laughs> เป็นแมตช์เบาๆครับ เงินรางวัลต้องไปดูที่หน้าบ่อนะครับตอนนี้
ซ้อมมือไปเรื่อยๆ
ครับผมวันนี้เราก็ถือว่ามาซ้อมครับมาเสียตามไปลุ้นกันที่หมายยาวๆเลยครับสำหรับวันนี้เราก็ออกบ้านเช้า
ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าหมายแล้วนะคะ ใช่ไหมป๊าถึงแล้วเนาะ
ใช่ทางเข้าหมายโอ้ ถ้าฝนตกเย็นนี้เราคงออกลำบากน่าดูเลยเนี่ย
นี่ร่มรื่นดีนะต้นไม้
อันนี้เป็น เป็นป่า เป็นป่าเขาลำเนาไพร เห็นไหมทางเข้าค่อนข้างจะ มีแต่ดิน นี่
อากาศดีมาก
เป็นป่า
บรรยากาศน่านอน
เขตสนามบินขอนแก่นนะครับเนี่ยเราจะวิ่งเข้าไปทางสนามบินขอนแก่น ข้างๆนี่จะเป็นสนามบิน โอ้โหทรายถ้าฝนตกนี่ก็โหออกมาลำบากเลยเนี่ย นี่เลย เป็นดินแดงหินดินทราย นี่ไง ฝายเกล็ดเงิน
นี่ไง นี่
ขอนแก่นสนามบินขอนแก่น
ฝายเกล็ดเงินปลา ใช่ไหม
อ่ะ
โอ้โห
ใจจัดให้โดยป๋าพง โอ้ยโอ้ย เสียงเราหรือเสียงเขา ข้างล่างเรานี่หว่า
เฮ้ยข้างล่างรถเรารถเรามันต่ำไง
โอ้รถเรามันต่ำอ่ะ เออเราต้องเบี่ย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 ง
โอ้
เออ
เออ
ก็ถึงว่าเลย
อุ้ย ไปไหวไหมรถเรามันต่ำมาก
เออ รถโหลด
ปกติมันรถกระบะมาเนาะ
นะ
เออไม่ได้ระวัง
ปวดปวดเลย วิ่งปวดปวด
ไปแล้วข้างล่างไปหมดแล้ว
ถ้าฝนตกอีกจะออกลำบากนะ
อืม รถมันต่ำ
รอด่วนเลยนะ จองหมายนะ
ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวไปหาหมายนะคะเดี๋ยวไปหาหมายกันโชคดีหมาน
นะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับผม ที่นี่เป็น ฝายเกล็ดเงินสนามบินขอนแก่นครับวันนี้สู้ๆเป็นแมตช์เบาๆครับ ถือว่าอุ่นเครื่องครับวันนี้อุ่นเครื่อง
ๆอาวชินจะไปหาหมายค่ะวันนี้ ไปหาหมายมันจะได้หมายไหน เพื่อนๆนะนะเขาก็ มากันแล้วนะคะ มาจับจองหมายกันแล้ว อ๋อ ดอกหญ้าเต็มเลย ค่ะบรรยากาศดีนะคะ ฝายเกล็ดเงินสนามบินขอนแก่นค่ะบรรยากาศดีมาก ตอนนี้ท้องฟ้ายังโปร่งใสอยู่นะคะ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เป็นหยังก็พร้อมแล้ววะที โอ้ยกรรมการบ่ทันได้พร้อมกันเลยเว้ย
เริ่มการแข่งขันเวลา
เอาคันพร้อมแล้วกันลงเลยครับ
แปดนาฬิกานะคะ
เอาตามใจพี่น้องเฮา
ค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาการแข่งขันแล้วค่ะ
ตามใจเบิดสุดแนวเราไม่ได้อ้ายได้ไส้มากก็ได้เต้นน้องเต้นนุ่ง ครับหักกันแท่งกัน เด็ดปลาแล่นไปหากันก็อย่าให้อย่าจมให้กันหักกัน นะครับ
ตอนนี้เหยื่อก้อนแรกของ FISHING Family ก็ลงสู่บ่อ
ไปใช้ กับว่าแบ่งกันเนี่ยเก็บใส่น้ำนะ
ฝายเกล็ดเงินแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันทั้งวันค่ะว่าวันนี้ Fishing Family จะได้อัดปลาเยอะปลามากน้อยขนาดไหนนะคะ
ไอ้ติดระวังกับแบ่งเพิ่นแน่คือมันลอยเมีย
สู้ๆ
เออซื้อเบียร์ให้หมู่กินน้ำ
ขอให้โชคดีหมานๆค่ะวันนี้ไปแล้ว Fishing Family ได้อัดปลาแล้วค่ะ ตามมาดูค่ะ ตามมาดู
ไก่ตัวไก่ตัว
มาแล้วจ้ามาแล้ว ตามมาดูค่ะ ตามมาดู
กรรมการทางแถวต้นว่าครับ
Fishing Family ได้อัดปลาแล้วค่ะ
ของใหญ่อีกหรือเปล่าครับลุ้นกันด้วยนะครับ
ปลาตัวแรกของ Fishing Family ในวันนี้ค่ะ ปลาตัวแรกค่ะ ปลาตัวแรก ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ไปแล้วจ้า
ไปแล้วครับไปตัวครับ
ครับ
ไปแล้วครับไปตัว
จากท้ายบ่อครับ มาแล้ว
ไปแล้วครับเลยนะครับ
สวายท้ายบ่อยาว
เล็กๆได้ใหญ่ๆเราจัดนะครับ
ขอโทษไปตัว หมดเวลา
ต้องพร้อมนะครับอุปกรณ์ท่านต้องพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ขานถอยหลังนะครับนับถอยหลังนะครับ ลาต้องขึ้นจากน้ำให้ทัน นะครับผมจะตัดผู้ลงทองแล้วก็อุ่นไข่ลอดเท้านะครับ
ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลานะครับหมดเวลานะครับ ครับช่วงนี้ไม่มีปลารอช่างนะครับช่วงนี้นะครับ
หนูสวิงอยู่ไหนคะ
เขาถือมาอยู่ทางนู้น
ไหน ไปเอามาสิลูก หนูเดินมาทำ
ถืออยู่
ฮะ
เขาถืออยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็มีคนตักให้
อ๋อเหรอ
แล้วหนูมันลงไปไม่ได้
หนูก็ไม่ต้องมา ไปถือ เออ ไปถือสวิงเรามาด้วยลูก ไปถือมาด้วย
แม่ปลาใหญ่ครับตัวนี้
ไปถือสวิงเรามา
เดินผ่านการนำนะครับกับการเดินทางของปลาครับ ตอนนี้อยู่แถวๆ หัวบ่อครับ แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตตัดไข่รอบเช้าครับพี่มองทองครับเชิญ ท่านที่ได้รางวัลตามนี้นะครับมารับรางวัลที่ซุ้มกรรมการครับ เหลือหนึ่งตัวท้ายบ่อนะครับผู้ใหญ่ครับ
มาแล้วจ้ะ มาแล้ว มาแล้วจ้ะ
ขออนุญาตนะครับผู้ใหญ่ครับแต่ทางคณะกรรมการตัดสินแล้วนะครับว่าตัวนี้ไม่ทันนะครับ
โอ้ตาก็ได้
ปลานะครับปลาบางทีคณะกรรมการอาจจะดูไม่ทันนะครับผมบอกให้ตะโกนนะครับปลาต้องยกมือนะครับบางตัวขึ้นมาแล้วไม่ชั่งมีเจตนาที่จะไม่ชั่งก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะชั่งปลาขึ้นมาต้องตะโกนนะครับแรงๆแล้วเป็นยังไงครับทันไหมครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอพยานสักขีพยานนะครับท้ายบ่อนะครับผมขอสักขีพยาน
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ทันไหม เอาความจริงใจนะครับเอาความจริงใจใส่กันนะครับ ยกมือหน่อยถ้าทันยกมือให้ผมดูหน่อยเอา ทันไหมพี่ พี่ศักดิ์ทันไหมยกมือหน่อย โอเคครับผมให้นะครับตอนนี้นะครับ
ตอนนี้น้องเนยก็จะเอาปลาไปชั่งนะคะ Fishing Family จะเอาปลาไปชั่งแล้วค่ะ ตามมาลุ้นนะคะ ตัวนี้เราจะจุ่มหนักๆนะคะ ลุ้น ปลาใหญ่นะคะ ลุ้นปลาใหญ่ จุ่มหนักๆค่ะ จุ่มหนักๆ ตามไปดูนะคะว่าตัวนี้จะประมาณกี่โลนะคะ จุ่มหนักๆนะลูก
เอาเงินทุกสายเกี่ยวไปยังไหนยังว่าบ่ผ่านไหมครับเขานำศูนย์จุดเก้าแปดไหมครับ
วางลูกวาง
เป็นยังมาภาคนอกเลยเบาบ่รู้เรื่องเลยเขานำศูนย์จุดเก้าแปดนี่ไหมสายยี่สิบแล้วก็อันนี้สายยี่สิบหนึ่งจุดศูนย์ห้าไหม
วางค่ะ
ครับปลาตัวนี้นะครับที่ขึ้นท้ายบ่อเมื่อกี้นะครับขึ้นมาแล้วขึ้นเขาสร้างแล้วนะครับ ได้น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ
ไม่ผ่าน
ศูนย์จุดเก้าสาม มีอึ่งทุกสายนะครับ ไม่ผ่านนะครับเพราะว่า สายยี่สิบ สายยี่สิบอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับหมายเลขสิบทีมงานวังหินนะครับปลาสวายนะครับ ส่วนสายสี่สิบสายหกสิบอยู่ที่หมายเลขห้าห้านะครับ Fishing and Friend ปลายี่สก ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ เป็นนั้นว่า สี่สิบ หกสิบ เป็นของ Fishing and Friend นะครับส่วนสายยี่สิบเป็นของวังหินนะครับ รับทราบตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ผลประท้วงเมื่อกี้ผมถือว่า ไม่มีน้ำหนักนะครับไม่มีน้ำหนักครับขอขอให้คณะกรรมการกลางตัดสินนะครับ ขอบคุณครับ
Fishing Family ค่ะ ค่ะ
โอเคครับโอ้ปลาตัวนี้ค่อนข้างสวยครับมาลุ้นปลา
<laughs>
ค่อนข้างที่จะเป็นปลาน้ำหนักสูงสุดครับว่าจะมีช่องไหมนะฮะ หมายเลขคันเบ็ดหมายเลขสี่ครับทีมงาน Fishing
Fishing Family
Fishing Family ครับผม
<laughs>
ปลาตัวนี้เป็นปลาสวายครับอ่าแต่ช่างพร้อมสั่งจุ่มนะครับรอน้ำหนักครับ สำหรับชั่วโมงทองกับอึ่งไข่ครับแต่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ชั่วโมงทองและไม่ใช่อึ่งไข่นะครับ สี่จุดห้าศูนย์ ครับโอ้โห
สี่จุดห้าศูนย์นะคะ
สุดยอดครับมีช่องครับปลาใหญ่ครับมาเป็นอันดับสองปลาน้ำหนักสูงสุดครับ
โอเค
สี่จุดห้าศูนย์
อันดับสองนะคะ
กิโลกรัมครับ
สี่สิบหกสิบ
ค่ะตอนนี้นะคะ Fishing Family ก็มีช่องเข้าแล้วนะคะ เป็นปลาพิกัดสูงสุดนะคะ รางวัลที่สองนะคะ มีช่องเข้าแล้วเย้ รางวัลที่สองค่ะ Fishing Family ได้อัดปลาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ตามมาค่ะ ตามมาดูค่ะ ตามมาดู ตามมาค่ะ ตามมา
แม่นครับพอดีแล่นมาออกมา
โดดค่ะ มาแล้วจ้ะ มาแล้ว มาแล้วจ้ะ อ๋อ อย่าอย่างงัดนะป้า เดี๋ยวมันหล่น เฮ้ย เดี๋ยวมันหลุด เฮ้ย ได้อยู่นะป้า พอแล้ว
ได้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 อู้สวย
ได้อยู่ ได้อยู่ ป้าลงไปเอาเลย โอ้
ระวังเบ็ด
ระวังเบ็ด ระวังเบ็ด ได้อยู่ ได้อยู่
สอง
จุ่มใส่สองอ่ะ
ปลาตัวนี้สองโลเนี่ย
สอง สอง สอง
เอาไม่เอา
ฮะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่น้องชาวไทย
สวยเลยครับตัวนี้ ปลาสองโลยังไม่มีเลยนะ
ไปเลยฮะ
เขาเล่นสองตำแหน่ง
อืม
ถ้าเกินไม่ได้
ต้องหนึ่งเก้า ไม่ต้องทำอะไรเลยปลาตัวนี้
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ Fishing Family จะเอาปลาไปชั่งนะคะ น้องเนยนอนหลับแล้วค่ะ ไปเองนะคะ
เดินทางคนเดียว
เดินทางคนเดียวค่ะวันนี้
ชั่ว
<laughs> ปลาตัวนี้จะลุ้น สองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีช่องเข้าหรือเปล่านะคะ ตามมาเลยจ้ะ ตามมา ไปค่ะ ไปลุ้นปลา สองจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
แม่ปลาตัวนี้มา ลุ้นว่าจะเข้าช่องไหมครับ อ่าหมายเลขคันเท่าไหร่นะครับ
ศูนย์ศูนย์สามค่ะ
ศูนย์ศูนย์สาม Fishing and
ตัวนี้เจ้าของบ่อเช็ดเองเลยครับ
Fishing Family ค่ะ
เจ้าของบ่อเช็ดให้เองเลย
โอ้โหเจ้าของบ่อใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
Fishing Family
อันนี้สั่งเช็ดหนักๆ <laughs> ค่ะ
โอเคไหมครับ โอเคยัง
ขอบคุณค่ะ โอเคแล้ว
ถ้าโอเคแล้วบอก
มาดูกันครับคันเบ็ดหมายเลขสามครับทีมงาน
ค่ะ
Fishing Family ครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาสวายครับ แต่ช่างพร้อมรอน้ำหนักครับ ดูที่จอด้วยกันชัดๆครับ สองจุดสามศูนย์ แม่เช็ดแล้วครับไม่ลง
<laughs>
สองสามศูนย์ครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ สองจุดสามศูนย์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับปลาตัวนี้นะคะ ลุ้นปลาพิกัด สองจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ไม่มีช่องเข้านะคะ เดี๋ยวหาตัวใหม่นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม ลุ้นไปด้วยกันค่ะกับ Fishing Family ในวันนี้นะคะ ที่ฝายเกล็ดเงินนะคะ สนามบินค่ะ
โอ้โหปลาติมยังไม่ขึ้นครับ แม่อัดปลาหรือ
ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปหาตัว เอา <laughs> ว่าแต่มันสูงมากเลยเนาะ
คันเบ็ดหมายเลขห้าครับทีมงานลุงเหมียวครับปลาทับสดครับแต่ช่างพร้อมรอน้ำหนักครับ
เนี่ยอยู่หนองบัวน้อย บ่อฟ้าเปาเนี่ยหัวฟาด วิ่งสับอ้วน
ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ
หืม
เป็นอันดับสามปลาพิกัด ศูนย์กิโลกรัมครับ
ดูค่ะ Fishing Family อัดปลาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นปลาพิกัดหรือว่าปลาน้ำหนักสูงสุดนะคะ มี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 ใคร น้องเนยนอนหลับแล้ว ค่ะขอบคุณมากค่ะ น้องเนยนอนหลับแล้ว
จับไม่ได้ผมกลัว
เออใช่เห็นแล้ว
อุ้ยอุ้ยเขียวเลยแม่งตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขียวเลยอ่ะ
ไปไหนล่ะ
นี่นี่ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไปนู่นละ
คนละตัวคนละตัว
คนละตัว ชึบ ชึบอ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อข้างหลังหลังเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวด้วย
ระวังระวังระวัง
มันไม่ค่อยเก่งเลย ครับผม
เกินอีกมั้งตัวนี้ปะ
ครับผมครับ
เอาจับผมขึ้นก่อน
โอ้ย
<laughs>
ได้ปลาไม่เอาไม่เอาคนตักขึ้นเลย เอาเฉพาะปลา เอ้ไม่น่าตักให้เลยปล่อยคน ปล่อยทิ้งเลยได้ปลาแล้วปล่อยทิ้งเลย
เออ
น่าจะสี่อ่ะป๋า
ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงน่าจะ
ถึงไหม ไปป่ะ ไม่ไปหรอกครับ ลูกสาวไม่ตื่นมาไปชักปลาให้ ไม่ใช่เหนื่อยตกปลาเหนื่อยปีน <laughs> ฝั่ง หน้ามืดเลย สูงอ่ะ
ลงได้แต่ผมขึ้นไม่ได้ มันสั่น
ค่ะวันนี้ Fishing Family นะคะก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะคะที่ บ่อ ฝายเกล็ดเงินสนามบินจังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้เขาเล่นปลาพิกัด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ปลาน้ำหนักสูงสุดนะคะ บ่อนี้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะคะเป็นปลาที่ ปลาเก่าอะค่ะเป็นปลาเก่านะคะน่าน่าจะหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้นำอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะเจ้า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เป็นปลาใหญ่ค่ะ เป็นปลาใหญ่นะคะ ตอนแรกนะคะ Fishing Family ก็อยู่อันดับที่สองนะคะ แต่ก็โดนเตะล่วงลงมาแล้วค่ะ
ไปเลยครับไปเลย
อะไรค่ะ <laughs> โดนเตะล่วงลงมาแล้วนะคะ ตอนนั้นได้อยู่ในช่องปลาน้ำหนักสูงสุดค่ะ โดนเตะล่วงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หาใหม่ค่ะ หาใหม่ยังมีเวลานะคะ มีเวลาตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมงทองก็ไม่ได้ไปชั่งเอาเงิน
ปุ๊บปั๊บก็ยังครับปลาก็แม่ใส่สวยจริงๆครับ
ชั่วโมงทองก็ได้ปลาขึ้นมา ไม่รู้ว่าเขาเล่นชั่วโมงทอง เอ่อ ทุกชั่วโมงเนาะ
เอาอีกแล้วครับ
เขาเล่นทุกชั่วโมงลืมเอาไปชั่งค่ะ
ไปชั่งปลาใหญ่แล้วได้เงิน
เรียบร้อยครับศูนย์แล้วนะครับขวามือหัวบ่อครับป๋าติงครับดูแลด้วยครับ
ลืมเอาไปชั่ง
ชั่วโมงทองปลาใหญ่
เขาเล่นชั่วโมงทองปลาใหญ่รู้สึกว่า
มาดูปลาตัวนี้ก่อนครับแม่หมายเลขเป็นแปดห้าครับสิบเอ็ดคนมักเราครับ
ปลาตัวนั้นน่ะ จะเข้า เข้าช่องเลย เพราะว่ามันไม่มีใครเอาขึ้นแล้วตอนนั้น
สวายครับนิดๆครับอยู่
ก็หมดชั่วโมงไปเฉยๆ Fishing Family ไม่ได้เอาไปชั่งค่ะ
ไม่ได้ไปชั่ง
ศูนย์ แปดครับแม่เกินไป
ก็ถ่ายบรรยากาศการแข่งขันตกปลามาให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็หวังว่าจะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับ Fishing Family ด้วยนะคะ ท่านใดที่ เข้ามาเยี่ยมชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
ของไปเมืองนอกแล้วสู้
เพื่อรับชมคลิปต่อไปเมื่อ Fishing Family ลงคลิปนะคะ
มันไม่ยอม
คุณก็
มันไม่ยอมเอา
จะได้เห็นนะคะ คลิปก่อนใครเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Fishing Family ด้วยนะคะ
ครับปลาหลังจากนี้เป็นปลารอช่างเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตช่างสองตัวนี้ก่อนช่างตัวนี้ก่อนครับ หมายเลขเป็นเจ็ดศูนย์ครับทีมงานสปิวปุ๊บปั๊บครับ มีอึ่งไข่สาย
สำหรับตอนนี้ก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ Fishing Family ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนานาที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ โอ้ จระเม็ดขึ้นมา ไม่ทันเวลาแล้วนะคะ หมดการแข่งขันแล้วสำหรับวันนี้
เขียนอะไร
เอาไปเขียนคำขันไง
น้องเนยว่าจะขนาดไหนอะ
เขียนในจอย
น้องเนย น้องเนย
ยายไปตกปลายาย
บทแบบนี้ยัง เออไม่ดีพอต้องไปพิจารณา ไม่ไม่มันบทอย่างนี้
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
ถือว่าสำเร็จใช่ไหม
สำหรับ อ่าสำหรับหมาย หมายแบบนี้มันคือปลาค่อนข้างจะเคี่ยวครับเคี่ยวมากบอกให้ปลาเนี่ย
เพราะมันเป็นปลา เก่าด้วยเนาะ
ปลาเก่าปลาค้างบ่อแล้วมันโดนเบ็ดบ่อยๆอย่างเงี้ยมันเคี่ยวครับปลาบ่อนี้เคี่ยวมาก
ปลาค้างบอก
ถือว่าก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ครับวันนี้ มันแต่ก็เสียดายตัวหนึ่งไงมัน ไม่ได้ไม่ได้เอาไปชั่งเอาปลาชั่วโมงทอง
ชั่วโมงทองเหลือเวลาแค่สองนาที
เออ
สองนาทีแล้วแบบเขาเล่นปลาเลยนะปลาน้ำหนักสูงสุดใช่ไหม
อ่าใช่ชั่วโมงทองชั่วโมงนี้เล่นปลาน้ำหนักสูงสุดไม่ได้เอาไปชั่ง
เออ เหลือสองนาทีอ่ะ
เราได้ปลาประมาณสี่สี่โลห้า
สี่ประมาณสี่โลห้า
อ่าใช่ปลา
ทำไมเราไม่เอาไปชั่งเราคิดคิดถึงแต่ไอปลาน้ำหนักปลาพิกัด
รีบไปเล่นไม่ได้เอาไปชั่งถ้างั้นก็ได้ชั่วโมงติดชั่วโมงทอง
เออ เราเราลืมคิดไปว่าเขาจัดชั่วโมงทอง ทุกๆชั่วโมงเลย
เสียดาย
เสียดายมาก แต่ก็ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จเนาะ
อืม
ถือว่าสำเร็จ
ก็สำเร็จครับกับเหยื่อขี้เดา
อย่าคิดเอา อย่าคิดเอา
<laughs> เหยื่อขี้เดา ก็เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปครับไว้แมตช์หน้าเจอกันใหม่ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจน้องเนยด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
บ๊ายบาย ขอบัคุณค่ะบ๊ายบา
บสวัสดีครับ บ๊ายบา
ย
ย